สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเตนานามคุณเก็บเหรียญอีกครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่านเมื่อกี้นี่เองครับไปซื้อของแล้วไปเจอ แม่ค้าคนหนึ่งถอนมาครับก็ได้เหรียญปีพศนี้มาครับท่านเรามาดูครับว่าเป็น เหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ พูดกันตามตรงนะครับท่าน เราพยายามที่จะบอกพี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านแล้วก็ การที่จะเก็บสะสมเหรียญนั้นเราต้องหาเหรียญที่ผลิตได้น้อยที่สุดให้มาให้ได้นะครับท่านไม่ใช่ว่า แต่ส่วนมากแล้ว มันไม่ค่อยที่จะหาเจอหรอกครับสำหรับที่เหรียญที่ผลิตได้น้อยครับแต่เจอจริงๆก็คือที่เหรียญที่ผลิตเยอะๆแต่หายากเข้าทุกวันเลยนะครับสำหรับพระเศียรเล็ก ของเหรียญ5 บาทไม่ว่าเหรียญ5 บาท10 บาท2 บาท1 บาท หรือว่า จะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่ครับท่าน มันจะหายากขึ้นทุกวันครับสำหรับพระเศียรเล็กนะครับท่านไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับเรามาดูครับว่าเหรียญนี้ จะเป็นปีพศอะไรนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ คิวปูนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย สำหรับเก้าเหลี่ยมเหรียญนี้ครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านอะไรดูสิครับเนี่ยเป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โห ก็มีรอยขูดขีดอยู่ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้ได้เหรอครับท่านรอยบุบรอยบี้ก็มีครับเห็นชัดเจนเลยครับนี่ครับ แถวพระเศียรพระองค์ท่านนี่ นี่ครับเห็นอยู่บุบจุดหนึ่งครับชัดเจนมากเลยครับท่านแต่เหรียญนี้ยังไม่ ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้แบบแปลกๆอยู่นะครับ ถ้าทำการล้างแล้วจะใสวิ่งเงาวับกว่านี้แน่นอนครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โหก็มีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดานั่นนะครับท่านนี้รอยดำปีชัดเจนครับเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างครับนี่ครับ อยู่โปลิเกิลผสมทองแดงนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านนี่ครับสวยงามประการนะครับผมชัดเจ๋วทีเดียวครับเนี่ย แบบนี้ หาก ใครมีอยู่เก็บสะสมไว้ดีๆนะครับท่านหรือว่าท่านที่จะขายก็เข้าไปใน Facebook เลยครับ มีแน่นอนครับคนที่รับซื้อขายเพียบเลยครับท่าน เป็นร้อยกลุ่มทีเดียวครับท่านจะเข้าไปหาดูหรือเปล่าแค่นั้นเองครับแต่ใน YouTube ไม่แน่นอนนะครับท่านส่วนมากแล้ว มีแต่พระเศียรกับพระเศียรตรงอะไรประมาณนั้นนะครับหายากมากครับดีไม่ดีอาจจะไม่มีด้วยซ้ำครับแต่สำหรับผมมาแล้ว คิดว่ามีครับเพราะผมเคยเห็นกับตามาแล้วครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2543ครับท่านโอ้ยปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปี2543เนี่ย ไม่ได้ติดนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับท่านและต่ำลงมาอีกนิดเนี่ยคือ กระเบื้องครับ นี่ครับกระเบื้องครับนี่กระเบื้องครับกระเบื้องครับ และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ เรามาดูครับว่าจุดที่ซื้อขายกันจริงๆมันอยู่ตรงไหนครับเหรียญนี้ ดูซูมเข้าไปใกล้ๆมันมีครับมีรอยขีดอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าไม่มีรอยขีดอยู่ตรงกลางตรงหัวบอใบไม้เนี่ยแล้วก็หางลึกเนี่ย ราคาจะสูงมากเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน สำหรับ ปีพ.ศ.นี้นะครับท่านราคาจะสูงมากเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2500 <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ปีพ.ศ. 2543 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย24 มิลลิความกว้างของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยปี2543นี้ครับ2543นี้ครับจำนวนการผลิตอยู่ที่100โอ้ยเยอะเลยครับท่าน146,922,000เหรียญนะครับท่าน ไม่ใช่ครับ156,920,000เหรียญเลยนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ20 ถึง 25 บาทเท่านั้นเองนะครับ